สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมือนี้สิพา พี่น้องมา ทบทวนพืชสมุนไพรที่เคยนำไป ลงในช่วงต้นๆของการเปิดช่องพี่น้อง ก็คือ พืชสมุนไพรไม้เสียว ต้นเสียวพี่น้องเสียวโคก อ่าเสียวนี่ที่มีสองชนิดนะครับเป็น เสียวน้ำ หรือ ต้นตะไคร้หางนาค ตัวนี้ต้นตะไคร้หางสิงพี่น้องภาษายาเพิ่นเอิ้นตะไคร้หางสิง บางหม่องก็เอิ้นต้นเสียวนะครับเสียวโคกหรือเสียวใหญ่ นะครับภาษายาเอิ้นตะไคร้หางสิง นะครับ เป็นพืชสมุนไพรหาง่ายนะครับเลี้ยวออกข้างทางก็เห็นพี่น้องขับรถไปไสมาไสก็ ก็ส่วนมากอยู่อีสานที่หลายอยู่เมืองลาวที่หลาย นะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่หาง่ายและก็ บ่มีผลกระทบ บ่มีผลข้างเคียง นะครับลักษณะใบพี่น้อง เป็นใบประกอบแบบขนนก นะครับนี่ เล็กๆนะครับ จุดสังเกตก็คือทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นยอดไม่ว่าจะเป็นจะมีขนเล็กๆปกคลุม ออกสีน้ำตาลจังหน่อย กิ่งอ่อนยอดอ่อนสีแดงสีน้ำตาลแดงนี่ นะครับพุ่น พอแก่มากก็ที่ออกสีนี่พี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดฤดูกาลนี่ล่วงแล้ว บ่ทันมี นะครับ บ่มีหน่วยบ่มี หน่วยของเราหรือผลของเราสิคือมะขามป้อม นะครับ น้อยๆหน่อยซ้ำหัวเข็มมุดดิพี่น้อง ส่วนที่ใช้ประโยชน์ในทางยานะครับส่วนมากก็สิเอา เนื้อไม้นะครับ หรือแก่น นี่เนื้อไม้ตัดเป็นท่อนผ่าสีกตากแห้ง หรือไม่ก็ขุดรากนะครับ นิยมที่สุดก็คือเอานิยมเอารากนะครับถ้ามันดูขุดยากก็เอา เอาแก่น ผ่าเป็นท่อนตากแห้งนะครับ สรรพคุณทางยาของ สมุนไพรตะไคร้หางสิงนี่พี่น้อง ส่วนมากจะอยู่ อยู่ในระบบ ระบบปัสสาวะ แก้กระเพาะปัสสาวะพิการกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะครับ ล้างไตยังสิ รสชาติของเราที่ออกป่าป่าจังหน่อย ออกจืดจืดป่าป่า ผู้ใดมีอาการปัสสาวะขัดขุ่นเหลืองแดง นะครับ ปัสสาวะบ่สะดวก หรือ เจ็บท้องหน่อยจ่อยๆจ้องแซแอล นะครับ ปวดหลัง เกี่ยวกับระบบไตระบบกระใส ระบบ ปัสสาวะจริงๆตัวนี้ซอยได้พี่พี่น้อง ชะงัดนักแลตัวนี้ เพราะว่า เคยนำไป ให้ผู้ป่วยกินแล้วนะครับ ได้ผลดีมากเลย ครับนี่คือตะไคร้หางสิงนะครับพี่น้องหรือต้นเสียว เป็นสมุนไพรหาง่าย นะครับ ครับพี่น้องพี่น้อง ชอบวิดีโอแบบนี้นะพี่น้อง ขอกำลังแรงใจพี่น้องเด้อโดยการกดไลค์ อยากให้คนที่เรารู้จักรู้จักถึงสรรพคุณทางยาของ สมุนไพร กดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้เว้าผู้จัดทำคลิปนะครับผู้ถ่ายทำ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำพี่น้องจังสิบ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป คลิปนี้นะครับกะโป๋ Channel นะครับอำลาพระจากพี่น้องด้วยภาพของสมุนไพรหาง่าย นะครับ ตะไคร้ หางสิง กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องครับ